สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเหล่าซือดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้ถ้าดูคลิปจบแล้ว เวลาเรารบกวนคนอื่น เราจะไม่ใช้เป็นแค่คำว่า 麻烦 แล้วค่ะ แต่จะมีคำไหนบ้าง แล้วใช้ยังไง ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะ วันนี้มีคำศัพท์ใหม่สองคำที่สามารถใช้แทนคำว่า 麻烦 ได้นะคะ ก็คือคำว่า ป้ายทัว แล้วก็ 劳烦 นั่นเองค่ะ โดยทั้งคู่เป็นคำสุภาพอยู่แล้ว และสามารถใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและทางธุรกิจก็ได้เลยนะคะ โดย ป้ายทัว จะหมายถึงฝากให้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นการขอร้องอย่างหนึ่งค่ะ เช่น 我身体不舒服，拜托你告诉老师。我身体不舒服，拜托你告诉老师。ฉันไม่สบาย ฝากเธอไปบอกครูให้หน่อย 我要去机场接我的朋友，拜托你帮我请假。我要去机场接我的朋友，拜托你帮我请假。ฉันจะไปรับเพื่อนที่สนามบิน ฝากช่วยลาให้หน่อย ส่วนคำว่า 劳烦 นะคะ จะเน้นตรงที่รบกวนคนอื่น และจะใช้พูดหลังจากที่เขาทำธุระให้เราเสร็จแล้วค่ะ เช่น 这份合同劳烦你看一下。这份合同劳烦你看一下。สัญญาฉบับนี้รบกวนเธอช่วยดูให้หน่อย总是劳烦你帮我买东西，真是过意不去。总是劳烦你帮我买东西，真是过意不去。รบกวนเธอช่วยซื้อของให้ฉันตลอดเลย เกรงใจจริงๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย